みんなに嫌われるん。
สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ A Plus Channel นะครับ และนี่คือรายการ About Toy รายการรีวิวของเล่นและของสะสมเจ๋งๆ กันเช่นเคยนะครับ แล้วก็กลับมาแล้วนะครับ การรีวิว Action Figure หนึ่งต่อสิบสอง ของ Buzz.mod ดาบพิฆาตอสูรนะครับโอ้ต้องบอกเลยว่าเราทิ้งช่วงห่างหายไปหลายตัวมากๆเลยนะครับ ตัวสุดท้ายไม่แน่ใจว่าเป็นกิยูใช่ไหมเป็นกิยู ตอนนี้เขาออกมาเพียบเลยนะครับ พวกเสาหลักก็ออกมาแล้ว อย่างเช่นเนี่ยชิโนบุ แล้วก็มีเสาหลักตัวอื่นรวมถึงปีศาจข้างขึ้นก็ออกมาด้วย โอ้โห เดี๋ยวเราจะค่อยๆทยอยตามเก็บไปนะครับอ่ะ สำหรับคลิปนี้ครับ เราจะมารีวิว อันนี้จะเป็นของดองเลยนะครับ เพราะว่าเจ้านี่ชิโนบุนะครับ เป็นเสาหนึ่งในเสาหลักเนี่ย ก็ออกมาโหนานแล้วนะครับ นน่าจะเป็นปีแล้วหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับ ก็ดองเอาไว้โหนานมากก็เพิ่งจะได้เลิกมารีวิวนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมเห็นว่ามันจะมีภาคที่ห้านะครับ การสั่งสอนของเสาหลักเข้ามานะครับปลายเดือนเนี่ยปลายเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยมันจะมีเป็นเหมือนเวอร์ชั่นฉบับพิเศษเป็นรอบพิเศษนะครับ เป็นการฉายตอนสุดท้ายของภาคที่แล้วครับ ภาคที่สี่ที่จะเป็นหมู่บ้านช่างตีดาบที่โอ้โหไคลแม็กโคตรมันเลยนะครับสุดยอดมาก แล้วเราจะได้ดูในโรงด้วยครับในตอนตอนที่สิบเอ็ดนะครับ แล้วก็จะเป็นตอนที่หนึ่งของภาคที่ห้าครับ ภาคการสั่งสอนของเสาหลักนะครับอ่าซึ่งจะเป็นเหมือนเป็นการเกริ่นในการดูซีรีส์ในภาคนี้นะครับ จะไม่ใช่เป็นฉบับหนังโรงแบบมุเกนเทรนนะครับศึกรถไฟสู่นิรันดร์จะไม่ใช่แบบนั้นนะครับอ่ะ ส่วนตอนนี้เดี๋ยวเรามา unbox แกะกล่องเจ้า Buzz.mod หนึ่งต่อสิบสองชิโนบุตัวนี้กันครับ ไปดูกันเลย อ่ะเรามาดูตัวกล่องกันก่อนครับ ตัวกล่องเขาก็จะดีไซน์เป็นแบบ pattern เดียวกันหมดนะครับ ในลายของ Buzz.mod ของลายดาบพิฆาตอสูรเนี่ยแหละครับ นี่ก็จะเป็นแบบ Window Box เจาะช่องมองเห็นตัว figure อยู่ด้านในได้นะครับ จะใช้ธีมสีของชิโนบุเองนะครับ ก็คือสีม่วง มีชื่อ character นะครับ Shinobu Kocho นะครับ นี่ค่าย Aniplex นะครับ เราก็จะเห็นตอนต้นเรื่องนะครับ ก็จะมี Aniplex เนี่ยครับมาก่อนเลยครับ ก็คือทางค่ายเนี่ยเขาทำทำเขาทำทั้งอนิเมะแล้วก็ขายของเล่นด้วย มีโลโก้ดาบพิฆาตอสูรโลโก้ของซีรีส์เนี่ยครับ Buzz.mod หนึ่งต่อสิบสอง ก็จะใช้ตัว figure จัดวางนะครับ ด้านข้างไม่มีอะไรโลโก้เฉยๆ พลิกมาด้านหลังนะครับเราก็จะเห็น action ต่างๆพร้อมกับ effect part ด้วยนะครับ นี่เขาจะมีลูกเล่นทุกตัวเลยนะครับทุกตัวไหมทุกตัวสิ เขาจะให้ effect part มาหมดเลยนะครับแล้วก็จุดเด่นของ Buzz.mod เลยครับที่เราจดจำได้ก็คือนี่ จะเป็นชุดที่เป็นผ้าจริงๆนะครับอันนี้คือทีเด็ดของเขาเลย อ่ะมาแกะกันดูครับ อ่ะเขาจะมีเป็นใบแผ่นๆเอกสารอะไรมาให้ด้วยนะครับ แต่เป็นโอ้โหอันนี้ไม่ต้องสนใจส่วนอันนี้มันจะเป็นคู่มือแมนนวลนะครับ ในการแนะนำการประกอบเล็กๆน้อยๆนะครับ อย่างเช่นการใส่ดาบการเปลี่ยนเอ่อรองเท้าใช่ไหมเอ้ยการเปลี่ยนขา การเปลี่ยนชิ้นส่วนมือแล้วก็การประกอบ effect part ก็ประมาณนี้ครับไม่มีอะไร อ่าเรามาดูของในถาดกันนี่ อ่าอย่างแรกเลย ตัว figure ของชิโนบุครับ เขาห่อมาให้แบบอย่างดีเลยมีชิ้นส่วนใบหน้าให้เปลี่ยนสองใบหน้า แล้วก็นี่ costume ชิโนบุสวยมากครับ เป็นแบบมุกมุกเงาเงาเลื่อมๆด้วย แล้วก็เป็นสกรีนเป็นลวดลายของปีกผีเสื้อครับเฮ้ยมันเจ๋งมาก และนี่ครับเขายังฝังแกนลวดให้มันดัดได้ด้วยนะ โอ้โห สุดจริงอ่ะ แล้วก็จะมีชิ้นส่วนชิ้นส่วนมือนะครับมาให้เพิ่มอีกสามคู่ แล้วก็ดาบ ดาบมาให้อีกสองเล่มนะครับพร้อมกับฝักดาบ ส่วนด้านล่างนะครับ นี่เขาจะมีอันอันนี้มาให้ทุกตัวนะครับเป็นเบาะแล้วก็ขาที่ทำท่าแบบนั่งพับเพียบบนเบาะนะครับอันนี้คือเป็นทีเด็ดของเขาเลยครับพร้อมกับ effect part สวยงามมาก อ่ะเดี๋ยวเรามา เดี๋ยวเรามาดูตัว figure ของชิโนบุกันเลยครับ สำหรับเสาหลักชิโนบุตัวนี้นะครับมีความสูงอยู่ที่ สิบสามจุดห้า เซนติเมตรหรือเทียบเท่าจะอยู่ในสเกลหนึ่งต่อสิบสองครับ มาดูท่านชิโนบุกันครับ <laughs> นี่ผมว่าก็ทำได้สัดส่วนโอเคเลยครับแล้วก็ที่สำคัญเลยหน้าตาผมว่าก็ตรงตามอนิเมะเลยนะครับ นี่มันใช่เลยอ่ะ ตัววัสดุเขาเป็น พี วี ซี หมดเลยนะครับ แล้วก็การลงสีนี่เนียบมากคมกริบเลยทุกจุดเลยครับ ด้านหลังนี่มีเป็นเหมือนเป็นกิฟต์หรือเปล่าเป็นโบติดผม เป็นรูปผีเสื้อนะครับนี่นี่นี่ ตรงนี้ ไม่น่าจะดึงออกได้มั้ง เราไม่ดึงดีกว่า <laughs> นี่ตัวอักษรภาษาญี่ปุ่นนะครับ คมกริบมาก ไม่มีเบลอนะครับ บริเวณ เขาเรียกอะไรเป็นเหมือน ถุงเท้าสนับแข้ง มีลวดลายของปีกผีเสื้อด้วยครับ เจ๋งมาก นี่ด้านใต้ครับ อ่าโดยเขาจะให้ชิ้นส่วนใบหน้านะครับมาเพิ่มอีกสองใบหน้า ใบหน้าแบบยิ้มยิ้มใจดีแบบนี้ครับ นี่ กับหน้าแบบ คล้ายๆกันนะครับแต่ว่าเป็นเวอร์ชันอ้าปาก นี่ character ของคุณชิโนบุเขาก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วครับดูแบบใจดีใจดี อ่าเราลองมาเปลี่ยนใบหน้านะครับเป็นหน้าแบบยิ้มปิดตาแบบนี้นี่ นี่ดึงแบบง่ายๆครับจะมีปลายผมนะครับ เราแปะใบหน้าไปก่อน ตามด้วยปลายผม เรียบร้อยง่ายมาก ใจดีมากเลย ชิ้นส่วนมือนะครับเพิ่มมาให้อีกหนึ่ง สอง สาม สามคู่นะครับ จะมีมืออันนี้เป็นมือแบบจับดาบ จับดาบคาตานะนะครับมีรูอยู่ตรงกลางร่องมือร่องนิ้ว อันนี้จะเป็นมือมือกำแบบมิดๆครับ แล้วก็มือกลางนิ้วแบบอ่า น่าจะแบบกำลังแบบง้างฟันดาบนะครับท่านี้ เราก็จะมาเปลี่ยนดูครับ มือที่ติดมากับ body จะเป็นมือแบบ relax นะครับคลายหลวมๆข้อต่อเขาเป็นแบบนี้ เอาเป็นมือจับดาบแล้วกันเนาะ ก็ถอดเปลี่ยนไม่ยากครับ ข้อต่อมันไม่ได้แบบโหด นี่ถอดเปลี่ยนง่ายๆเลย อ่าชิ้นต่อไปครับจะเป็นเสื้อคลุม นี่เสื้อคลุมลายผีเสื้อครับ อืมเขาจะจะใช้เนื้อผ้าที่เป็นแบบเงาเงามุกมุกเนี่ยครับสวยมากเลยอะ แล้วดูมีความแบบพ่นไล่สีนะครับตรงขอบขอบเนี่ยสีเขียวสีชมพูแล้วก็มีลายนะครับ บอกเลยเนี่ยคุ้มค่าคุ้มราคามากครับแล้วก็ยังมีฝังแกนลวดด้วยนะครับนี่ ตรงนี้ เนี่ย มันจะดัดได้นะครับ เดี๋ยวเราลองใส่ให้กับชิโนบุดูครับ อันนี้ไม่น่าจะต้องถอดแขนถอดมืออะไรมั้ง แค่สวมเข้าไปนะครับ แล้วก็แหวกรูสักนิดนึงนะครับ จัดให้เข้าทรงครับ ตรงนี้มันเป็นแกนลวดนะครับเราก็ดัดให้มันชิดๆติดตรงคอนะครับจะได้สวยๆ นี่ คือดีมากนี่ เนี่ย สวยงามเหมือนปีกผีเสื้อเลย นี่ด้านหลังครับ อย่างเจ๋งอ่ะนี่นะครับก็คือจุดเด่นจุดขายของลาย Buzz.mod เลยครับ สำหรับตัวดาบคาตานะเนี่ยครับเขาให้มาถึงสามเล่มเลยนะครับแต่จริงๆแล้วดาบประจำตัวชิโนบุเนี่ยเขาน่าจะมีเล่มเดียวหรือเปล่าถ้าจะไม่ผิดนะครับ อันนี้เขาจะเป็นให้มาเป็นดาบ ดาบแบบนี้ครับ ดาบเพียวๆ แล้วก็ดาบที่มาติดกับฝักดาบนะครับซึ่งไม่สามารถดึงได้นะครับ แล้วผมก็งงว่าทำไมพวกตัวแรกๆเนี่ย มันทำแบบฝักดาบกับปลายดาบเนี่ยให้เป็นแบบเป็นจอยดึงดึงออกมาได้นะครับ อันนี้เขาให้มาแยกต่างหากเลยแล้วก็นี่ครับ ให้มาอีกเล่ม มาพร้อมกับฝักดาบที่แยกมา อันนี้ก็ดูงงๆนะครับ อ่ะแต่รวมๆแล้วเนี่ยให้มาทั้งหมดนี่แหละครับ วัสดุจะเป็น พลาสติกนะครับไม่ใช่เหล็กไม่ใช่ไดแคส และรูปทรงดาบเนี่ยเขามีความแบบ เป็น unique มีเอกลักษณ์นะครับไม่เหมือนใครเลย มันจะเป็นเหมือนแบบเว้าเข้าไปนิดนิดหนึ่งนะครับ คือจะไม่ใช่ดาบแบบเต็มเต็มเล่ม เนี่ยเออเก๋ดีว่ะ มันก็เอาเอามาเสียบตรงบริเวณเข็มขัดตรงนี้ได้ครับเสียบเข้าไปได้เลย นี่ ประมาณนี้ หรือว่าจะเป็นแบบเวอร์ชั่นดึงฝักดาบออกมานะครับเราก็ถอดเปลี่ยนอันนี้ ใส่เฉพาะฝักดาบเข้าไป อ่ามันก็จะจะได้ประมาณนี้ครับแล้วเราก็ เอามือนี้นะครับ ให้มันถือดาบ นี่ ได้แล้วครับเท่ๆเรียบร้อย โหหน้ายิ้มเชีย หน้ายิ้มจะถือดาบ นะแล้วก็ชิ้นส่วนเนี่ยครับ เป็นรูปแบบนั่งพับเพียบบนเบาะนะครับ จะให้ชิ้นส่วนขานั่งพับมาแบบนี้ ให้ถอดเปลี่ยนทั้งขาเลยครับ มากับเบาะที่แบบเป็นร่องบุ๋มที่รองรับตัวนี้ไว้อยู่แล้วครับ มันจะก็จะพอดีเลย มันจะไม่งอกแงกครับ เนี่ย แบบเนี้ย โดยเราต้องถอดนะครับ ถอดชิ้นส่วนทั้งขานี้เลย ดึงออกมา นี่ ดึงออกมาง่ายๆครับ ไม่ต้องกลัว นี่สองข้างแบบนี้ เอากดเข้าไป อ่ะ นี่ครับ ก็จะได้ท่านั่งประมาณแบบนี้นะครับ เก๋ๆเลย และชิ้นส่วน Effect Part นะครับ เราต้องมาประกอบเองนะครับ ก็จะประกอบแบบเป็นจอยแบบนี้ง่ายๆนะครับ นี่ แต่ตรงนี้ค่อนข้างจะหลวมงอกแงกไปหน่อยนะครับ มันก็จะปรับระดับได้นิดหนึ่งนะครับ มันก็จะเป็นแบบนี่ เป็นแบบเกลียวๆอย่างนี้ครับ สวยมาก แค่ตรงนี้เดี๋ยวผมต้องหาวิธีวิธีแก้นะครับ เพราะว่าปล่อยปุ๊บ งอกแงก มันหลวมแบบเนี้ย นี่และนี่ครับ เราก็ได้ชิโนบุกับ Effect Part แบบจำๆแบบนี้เลย อ่ะ ต่อไปเราจะมาดูจุดขยับ Buzz.mod ชิโนบุกันครับ นี่ส่วนหัวครับ หมุนได้รอบ เอียง เอียงคอ ก้มหน้าได้หมด คือโอเคนะครับ ได้มาตรฐาน จะมีชิ้นส่วนแยกระหว่างเนี่ย ใต้คางนะครับ กับบริเวณคอนะครับ แบบนี้มันจะไปด้วยกันแบบนี้ แล้วก็แยกกันได้ องศาช่วงแขนครับ กางเหยียดตรงออกไป สบายมาก นี่ หมุนชูมือ ก็ไม่ติดครับ นี่ นี่ ชูแบบทักทายเพื่อนได้เลย หรือบิดไปข้างหลัง นี่ได้หมด สบายมาก อ่างอข้อศอก นี่งอได้ อ่ะ ประมาณ เก้าสิบ องศานะครับ แบบนี้ ไปสุดแล้วไม่ได้นะครับ ข้อมือหมุนได้รอบ แล้วก็กระดกได้ <laughs> อย่างนี้ น่ารักอะ นี่จุดขยับช่วงไหล่นะครับจะเป็นแบบนี้เป็นบอลจอยแบบนี้ นี่ก็ จะกวาดกวาดแขนมาทางนี้ก็ได้ นี่ คือดีมากครับกึ่งกลางลำตัวครับมีจุดขยับ นี่บิดได้ ก้มได้ นี่ได้หมด แล้วก็เอว เอวก็บิดได้ครับ จุดขยับเขาดีอยู่แล้ว ต้นขาครับ นี่ยกขึ้นมา ตีไปประมาณเก้าสิบองศาครับ งอเข่า อ่ะก็จะงอได้เก้าสิบเหมือนกันแบบนี้ บริเวณสนับแข้งเนี่ยก็จะหมุนได้ครับ นิดนึงเท่านั้น แต่ว่าข้อเท้าเนี่ยหมุนได้นะครับเป็นนี่เป็นจอยแบบนี้เลย จะกระดกจะบิด เนี่ยได้หมดครับบิดให้เป็นระนาบกับพื้น ให้ยืนได้แบบไม่ไม่งอกแงกงอกแงกครับ แล้วก็ นี่อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะให้ดูแล้วกัน นี่ จะเห็นว่าปลายเท้ามันกระดกได้ด้วย นี่ กระดกลงมา กระดกขึ้น เนี่ยได้อยู่ครับ อ่ะเสียบกลับเข้าไป กลางกลางขานี่ได้เยอะฉีกขาได้เยอะครับ คือดีมากอยู่แล้วครับจุดขยับของเขา เอาละครับและทั้งหมดก็คือรีวิว Buzz.mod หนึ่งต่อสิบสองชิโนบุนะครับตัวนี้ ก็เรียกว่าเป็นเสาหลักตัวที่สองนะครับที่เราได้รีวิวนะครับต่อจากเคียวจูโร่นะครับ ซึ่งเคียวจูโร่เนี่ยโอ้โหเรียกว่าโดนหักหลังซะงั้นเพราะว่าทาง Buzz.mod เนี่ยเขาได้ออกเวอร์ชั่นที่เป็นผ้าคลุมที่เป็นผ้าจริงๆนะครับออกมาซ้ำอีกรอบซึ่งตัวที่เรารีวิวอ่ะผ้ามันเป็น พี วี ซี ที่แบบเป็นแข็งๆอ่ะตอนนั้นผมก็งงว่าทำไมเขาไม่ทำผ้ามาตั้งแต่แรกนะครับแล้วก็เอามาขายซ้ำอีกครั้ง สงสัยเราต้อง จัดมารีวิวอีกครั้งแล้วนะครับ ก็สำหรับตัวนี้ครับผมว่าก็ได้มาตรฐานของทาง Buzz.mod นะครับซึ่งตรงตาม character สัดส่วนอะไรโอเคครับสวยมากงานเนี้ยบละเอียดเลยนะครับ คือดีมากคุ้มค่าคุ้มราคาแล้วก็แถม effect part เพียงแค่ว่าผมดันมาเจอ effect part ที่ ข้อต่อมันหลวมมาค่อนข้างจะง่อยนะครับเนี่ยอันเนี้ยผมต้องใช้ตัวเนี้ยประคองไว้ก่อนไม่งั้นก็มันจะร่วงแงกลงมานะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าใครที่มีชิโนบุเนี่ยมันจะเป็นปัญหาเหมือนผมหรือเปล่านะครับ อ่ะสำหรับตัวนี้นะครับก็สนนราคาอยู่ที่ สำหรับลาย Buzz.mod เนี่ยครับเป็นลายที่ค่อนข้างจะราคาสูง เรียกว่าทุกตัวเลยดีกว่าครับมี สามพัน อัพทุกตัวเลยครับ คือมันก็ไม่ใช่ชุดผ้านะครับมันเป็น figure พี วี ซี เนี่ยที่มีชิ้นส่วนของผ้าแค่แค่เสื้อเท่านั้นนะครับนอกนั้นก็ไม่มีอะไรเลยแต่ว่าอาจจะมีของแถมอะไรเยอะหน่อย ก็แล้วก็เป็นลิขสิทธิ์ของทาง Aniplex นะครับก็ อาจจะราคาสูงก็ประมาณนี้แต่ผมว่าหลายๆตัวเนี่ยสู้ Figma ได้เลยนะครับบางคนก็บอกว่า Figma สวยกว่าแต่ว่าแต่ว่าผมผมเถียงขาดใจเลยครับ Figma มันดูแปลกๆนะครับบางตัวก็ หน้ามันยังไม่โอเคนะครับผมว่า Buzz.mod เนี่ย สวยสุดแล้วครับ อ๋อเห็นว่าทางรูปันตอนนี้ก็ทำออกมานะครับผมก็ยังไม่รู้ว่าสิ่งงานจริงเนี่ยจะเป็นยังไงแต่สำหรับตอนนี้นะครับ Buzz.mod ที่หนึ่งในใจผมเลยครับเก็บมายาวขนาดนี้เลยอ่าแล้วก็ยังไม่หมดนะครับตอนนี้เรายังมีนี่ครับเสาหลักอูซุยนะครับ ตอนนี้ผมมีแล้วครับติดตามชมรีวิวได้เลยนะครับแล้วก็ยังมีตัวอื่นๆนะครับในอนาคตเนี่ยยังไงผมก็จะจัดหามารีวิวแน่นอนครับ อ่าแล้วก็อย่างที่บอกไปนะครับมันจะมีรอบภาพยนตร์ฉบับพิเศษนะครับของดาบพิฆาตอสูรเนี่ยครับซึ่งจะเป็นการฉายตอนที่สิบเอ็ดของหมู่บ้านช่างตีดาบอ่าแล้วก็มาเปิดด้วยตอนที่หนึ่งของภาคสู่การสั่งสอนของเสาหลักนะครับ อยากดูมากๆนะครับเพราะว่าผมเพิ่งดูจบไปเมื่อเมื่อไม่กี่วันเนี่ยครับเพราะว่าผมดองไว้ก่อนแล้วก็มาดูรวดเดียวนะครับ โอ้ยมันสนุกมากๆนะครับโดยเฉพาะตอนที่สิบเอ็ดเนี่ยถ้าเราได้ดูในโรงนะครับผมว่ามันฟินมากๆนะโอ้ฉากมันไคลแม็กซ์มัน อลังการมากๆแน่ๆนะครับอ่าแล้วก็มาดูตอนที่หนึ่งของภาคสู่การสั่งสอนของเสาหลักกันครับ แต่ถ้าใครไม่ได้ไปดูเดี๋ยวเราติดตามชมทางช่องเราครับเดี๋ยวมีมารีวิวกันแน่นอนครับเพราะว่ามันจะไม่ใช่ฉบับหนังโรงแบบยาวๆนะครับเวอร์ชั่นภาพยนตร์ฉบับพิเศษเนี่ยจะเป็นการแบบได้ดูก่อนใครอะไรประมาณนั้นนะครับใครอยากดูก่อนเนี่ยก็รีบไปดูเลยครับไปจองตั๋วกันเลยครับเขามี จองตั๋วล่วงหน้ากันแล้วนะ อ่าเอาละครับสำหรับท้ายนี้ครับก็ชวนแฟนๆดาบพิฆาตอสูรนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นเล็กๆน้องๆหรือว่าจะเป็นรุ่นใหญ่ๆแก่ๆแบบผมนะครับก็มาพูดคุยมาคอมเมนต์กันได้นะครับว่ามีความคิดเห็นยังไงกับ figure ดาบพิฆาตอสูรตามที่ทำมาตอนนี้จะมีทั้งหมดสามค่ายครับ Figma Bandai แล้วก็ทาง Aniplex นะครับมาพูดคุยกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ รายการ About Toy ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมมาตลอดทั้งคลิปนะครับ ถ้าใครชอบก็กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันได้นะครับ และติดตามข่าวสารได้ทาง Fanpage เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เอ พลัส สตูดิโอ วี ทู นะครับ สวัสดีครับ